สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะในการแก้ปัญหานะครับ เกียร์วิ่งวิ่งไปนะตอนเครื่องเย็นเนี่ยวิ่งวิ่งไปเกียร์มันจะไม่เปลี่ยนนะครับ หรือถ้ามัน ถูกจังหวะของมันมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย มันก็จะ ดีดมาเป็น เกียร์แบบฟรีไปเลยก็คือเกียร์ว่างนะครับ รถ มัน มันต้องบอกว่ารถเริ่มที่จะเป็นรถรุ่นใหม่นะ ถ้าย้อนกลับไปเป็นรถรุ่นเก่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยเขาจะ ไม่ต้องมาพึ่ง ไมล์นะครับ คือถ้าเป็นเกียร์รุ่นเก่าที่เป็นสามเกียร์เนี่ย เป็นเป็นพวกที่เกียร์ไม่ใช้กล่องนะครับ มันจะไม่ต้องพึ่งพาไมล์นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์รุ่นใหม่ๆขึ้นมานะตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นเกียร์ที่ ใช้กล่อง อี ซี ยู ในการ control เกียร์นะครับหรือเขาเรียกกันง่ายๆว่าเป็นเกียร์กล่องนะครับยังไม่ถึงขั้นที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าถ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องไม่มีสาย kick down นะพวกเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยจะจะเป็นไม่มีสาย kick down เลยนะ แล้วก็มีการ control เกียร์โดยใช้กล่องล้วนๆนะครับ รถที่ยังใช้สาย kick down ก็คือมีสายสลิง สาย kick down นะครับสายคันเร่งเกียร์เอาง่ายๆนะฮะอยู่ร่วมกับสายคันเร่งนะสังเกตดูดีๆนะครับ คือมันจะเป็น มันยังไงนะอันนี้ผมเล่าโดยประสบการณ์นะครับ มันอาจจะผิดอาจจะถูกนะครับแต่ว่าโดยความเข้าใจของผมนะครับก็คือ ถ้าเกียร์มีกล่องเนี่ย มันจะ ร่วมด้วยกับ สายคันเร่ง เกียร์นะครับก็คือสายสลิงสาย kick down เกียร์นะครับอันนั้นคือเกียร์กล่องนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้าคือมันจะไม่มีสายคันเร่งเลยนะฮะมันจะไม่มีสายคันเร่งเกียร์ไม่มีสายคันเร่ง ที่อยู่ตรง ตรงลิ้นปีกผีเสื้ออะไรประมาณนั้นนะฮะอันนั้นก็คือเกียร์ไฟฟ้าไปเลยนะไฟฟ้าเต็มรูปแบบนะครับ เรามาว่าถึงเกียร์ที่มันมี สาย kick down แล้วก็เป็นเกียร์ที่ใช้กล่องนะครับเกียร์ใช้กล่องเนี่ย ยุคแรกๆเนี่ยเขาจะใช้เนี่ยไมค์ ไมค์ไฟฟ้านะผมก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ที่แบบถอดหัวได้หรือว่าเป็นไมค์ฝังที่เป็นออกออกมาเป็นไฟฟ้าเลยนะก็จะมีปลั๊กเสียบเข้าไปจะมีทั้งหมดสามเส้นนะเราว่ากันถึง โตโยต้านะถ้าเป็น Honda ก็สามเส้นเหมือนกันถ้าเป็น Nissan ก็จะเป็นสองเส้นนะถ้าเป็น Mitsu ก็จะเป็นสองเส้นนะครับ อันนี้พูดถึงของ ญี่ปุ่นกันนะครับ คือมันก็จะใช้ ตัวไมล์นะ ยุคแรกๆเนี่ย ตัวไมล์เนี่ย มันมันไม่ได้ลงไปที่กล่องทันทีนะฮะมันจะมันจะรับสัญญาณมาจาก หลังไมล์นะฮะก็คือ ถ้าจากไมล์ตรงนี้มันฝังอยู่ที่เกียร์นะครับมันก็จะส่งสัญญาณ เอส พี หนึ่ง นะฮะก็คือสัญญาณใหม่เขาเรียกว่า เอส พี หนึ่ง นะครับ มันจะวิ่ง ขึ้นไปที่หน้าปัดนะครับ พอวิ่งขึ้นไปหน้าปัดเนี่ย ตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมีการขยับของเข็มไมล์ขึ้นไปนะเมื่อมีการขยับของเข็มไมล์เนี่ยตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมีการ เ, เรียกว่าส่งสัญญาณออกมานะครับ ส่งสัญญาณคือกรองสัญญาณให้มันละเอียดขึ้นนะฮะแล้วก็ส่งคืนกลับไปที่กล่อง อี ซี ยู นะครับเมื่อกล่อง อี ซี ยู รับรู้ว่ามีการขยับของรถนะฮะแล้วก็มีการ หมายถึงรอบของความเร็วเนี่ยมันขึ้นไปตามที่ โรงงานเขากำหนดมานะเกียร์ก็จะมีการสับเปลี่ยนนะเปลี่ยนเกียร์ตามขั้นตอนของมันนะนี่คือหลักการง่ายๆนะครับก็คือจากไมล์ที่อยู่ตรงเกียร์มันขึ้นไปที่ ตัวเรือนไมล์นะแล้วก็มีการ generate อยู่บนเรือนไมล์เนี่ยกรองสัญญาณออกมานะครับคือออกมาจากไมล์ตัวนี้มันจะเป็นหยาบหน่อยนะฮะพอขึ้นไปไมล์ปุ๊บมันก็จะเป็นละเอียดนะเอาง่ายๆนะพอละเอียดปุ๊บมันก็วิ่งลงไปที่ที่กล่องพอลงไปที่กล่องปุ๊บมันก็จะมีการประมวลผลเรียบร้อยนะมันก็จะมีการเปิด solenoid เกียร์ก็คือ เอส หนึ่ง นะก็คือ เอส หนึ่ง ก็คือเกียร์หนึ่งนะ เอส สอง คือเกียร์สอง เอส แอล คือเกียร์สามนะครับนะก็ตามประมาณนี้นะครับ เราก็เห็น ขั้นตอนนะครับแล้วก็วิธีการนะว่า มันมีความเป็นมายังไงนะเพื่อนๆก็จะได้มองออกนะครับว่าอ๋อรถมันเป็นอย่างนี้นะครับ อาการที่ว่านี่ก็คือ เกียร์มันไม่เปลี่ยนนะคือตอนเช้าๆเนี่ยสตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์เกียร์มันเดินหน้านะฮะมันค้างเกียร์หนึ่งนะบางครั้ง พอมันเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยมันจะฟรีเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้รับสัญญาณ ความเร็ว ของรถนะครับ คือรถรุ่นแรกๆเนี่ยเขาก็จะเอา เอส พี เอส พี หนึ่ง ขึ้นไปที่ไมล์ จาก เอส พี หนึ่ง ขึ้นไมล์เนี่ยมันจะกลายเป็น ซี พี แล้วก็ลงมาที่ เอส พี สอง นะครับ คือ ตัวไมล์เนี่ยก็คือ speed เข้าไปที่ ที่กล่องงงไหม <laughs> เอ่อ ยังไงดีล่ะ เวลามันลงไปที่กล่องนะครับ มันจะมีการ คือสัญญาณมันละเอียดลงมาแล้วปุ๊บมันก็จะมีการ control อะไรเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปที่ solenoid เกียร์ก็คือ เอส หนึ่ง นะ เอส หนึ่ง ก็มีการเปิดวาล์วน้ำมันแล้วก็ฉีดน้ำมันลงไปที่หม้อเกียร์นะหม้อเกียร์ก็จะทำการ ดัน ผ้าคลัตช์กับแผ่นเพจให้ติดกันเพื่อจะมีการ run ของเกียร์หนึ่งไปนะครับ พอเราวิ่งไปสักพักหนึ่งนะวิ่งไปด้วยความเร็วประมาณสี่สิบนะเมื่อมีความเร็วสี่สิบประกอบกับเราเหยียบคันเร่งเนี่ยสาย kickdown ก็จะมีการ เปิดน้ำมันให้มันมีการฉีดที่ แรงขึ้น เร็วขึ้น ปริมาณมากขึ้นนะมันก็จะสับเป็นเกียร์สองนะก็คือพอมันถึงปุ๊บเนี่ยก็เออก่อนที่มันจะสับเนี่ย อี ซี ยู ก็จะประมวลผลแล้วก็ส่งไปที่ เอส สอง เปิด solenoid เอส สอง นะมันก็จะ กลายเป็นเกียร์สองไปนะ แล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งนะ อันอาจจะ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะฮะมันก็จะ ไปเปิด solenoid ตัวที่สามนะมันก็จะเป็นเกียร์สามไปนะก็ประมาณนี้ง่ายๆนะฉะนั้นเวลามันเป็นนะมันเป็นเพราะว่า ตัวของเรือนไมล์มันมีปัญหานะครับเพราะมันไม่สามารถที่จะขับ เข็มไมล์ขึ้นเพราะว่า ตัวสัญญาณที่ส่งออกมาจากเฟืองไมล์เนี่ยมันส่งมาอยู่แล้วนะครับ ผมทำการ test เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเป็นที่ไมล์นะ รถรุ่น ยุคแรกๆเนี่ย มันไม่เหมือนไม่เหมือนบล็อกที่ใหญ่ๆนะบล็อกใหญ่ๆอย่างเช่น Camry อย่างเช่น J อย่างเงี้ยมันจะมีทั้ง เอส หนึ่ง เอส สอง เข้าไว้ในเกียร์เลยนะคือเขาป้องกันนะ มันประมาณว่าเหมือน สไตล์รัสเซียนะคือมันจะมีรีเลย์อยู่สองตัวถ้ารัสเซียมันทำเนี่ยอย่างเช่นเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะทำเป็นสอง สองตัวนะรีเลย์สองตัวตัวหนึ่งมันเสียอีกตัวหนึ่งก็ต้องทำงานนะครับเหมือนกับบล็อกที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมีการ ทำงานของมันก็คือ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เลยนะคือยัดเข้าไปในกล่องเครื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว เอส หนึ่ง ก็คือจากใหม่นะคือไม่สนนะคือมันจะหยาบยังไงก็ไม่สนนะขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวในกล่องมันจะ มันจะ generate ออกมาเองว่าให้มันเป็นละเอียดนะฮะหรือถ้าไมค์มันขาดไมค์มันเสียนะฮะมันก็จะเอามาจาก เอส พี สอง ซึ่งอยู่ท้ายเกียร์ ไม่ได้เอามาจากหน้าปัดเลยนะครับมันจะมี เอส พี สอง นั่นก็แปลว่ารถรุ่นใหม่ๆก็จะเลียนแบบ เอส พี สอง ที่อยู่ ข้างๆกับเฟือง เขาเรียกว่าเฟืองเกียร์ที่มันมีการหมุนนะครับเมื่อมีการหมุนเนี่ย มันก็จะนับสัญญาณได้นะครับฉะนั้น รถรุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Vios ไม่ว่าจะเป็น Camry ตัวใหม่ เอ ซี วี สี่สิบ เอ ซี วี สามสิบ อะไรประมาณนี้มันก็จะ ไม่พึ่งพาไมล์แล้วนะครับ มันจะมี เอส พี สอง ของมันเองนะ เอ พี สอง นะไม่สน ถ้าเป็นรถรุ่นเก่านะอย่างปี สองพัน นะ สองพัน ปุ๊บ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันเก้า ไอ้พวกนี้ยังต้องพึ่งพาไมล์นะก็คือ สี่ พี ที่ด้านหลังเนี่ยส่งสัญญาณจากเรือนไมล์ ลงไปที่กล่อง อี ซี ยู เพื่อจะทำการ เปิดโซลินอยด์แล้วก็เปลี่ยนเกียร์นะครับตามขั้นตอนนะหลังจากที่ผมทำการซ่อมตัวเรือนไมล์เสร็จนะฮะผมก็จะมีการ test ทดสอบดูนะครับว่า มันเป็นไปตามที่เรา test หรือเปล่านะอันนี้ก็ขึ้นแล้วนะ เกียร์ก็เปลี่ยนปกตินะครับซึ่งอันเดิมเนี่ยอาการของเขาคือเวลาเย็นเกียร์จะไม่เปลี่ยนเลยนะพอเวลาร้อนเนี่ยเกียร์ก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับ ขับไปร้อนๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะมาหาช่างเนี่ย เกียร์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่า ตัวของเรือนไมล์เนี่ยพอร้อนเนี่ยมันมีการประจุ ของระบบของมันนะครับพอเวลามันเย็นเนี่ยมันจะคลายตัวอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นเวลา test ทดสอบก็มีการ test overdrive ด้วยนะครับเพื่อจะดูว่ามีการทำงานของเกียร์ไหมเพราะมันเป็นเกียร์ เขาเรียกว่าเกียร์กึ่งไฟฟ้านะครับยังไม่เต็มไฟฟ้าเต็มรูปแบบนะถ้าเต็มรูปแบบเนี่ยจะไม่มีสายเกียร์แล้วจะไม่มีสาย kick down เกียร์อะไรประมาณนี้คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาเรื่องเกียร์เวลาเครื่องเย็นทำไมเกียร์มันไม่เปลี่ยนทำไมเกียร์มันค้างทำไมเกียร์มัน เอ่อ มันไม่มีแรงอะไรประมาณนี้เพราะว่าในระบบของเกียร์เนี่ยมันก็จะใช้ของตัวหน้าปัดนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่เนี่ยมันจะไม่ใช้ตัวน้ำปัดนะฮะ มันก็จะใช้สัญญาณ เอ บี เอส แล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะว่ากันถึงเรื่อง เอ บี เอส มันสำคัญยังไงในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ เอ บี เอส ใช้แทนไมล์หรือเอ้ยมันแปลกดีนะ คือเดี๋ยวก็ว่ากันไปทีละเรื่องนะฮะ อันนี้เรื่องของไมล์ล้วนๆเลยนะฮะสรุปก็คือ เวลาไมล์เราไม่ขึ้นเนี่ย สิ่งที่ตามมาสำหรับเกียร์ ที่เป็นกึ่งไฟฟ้านะครับ ก็คือเกียร์มันจะไม่เปลี่ยนเกียร์มันก็จะค้างแล้วเกียร์มันก็จะวืดนี่คืออาการ ของ ไมล์มันเสียนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับถ้าสนใจในเนื้อหาว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชม ออกความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนะฮะผมเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากมายเลยสวัสดีครับผม